สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CH นะคลิปนี้เราจะมาทำการแจกในกิจกรรม Giveaway กันอีกแล้วครับผม ซึ่งครั้งนี้เราจะแจกปืนใหม่กันเลยทีเดียว นี่ครับผม เจ้าปืน Subduer กระบอกนี้เลยนะทุกคน นี่ครับผม เจ้า Subduer นั้นเป็นปืนที่มีการติดเอฟเฟกต์นะครับ rust หรือเอฟเฟกต์สนิมนั่นเอง มีการติดเอฟเฟกต์เนี่ยซ้อนกัน 30 ชั้นเลยทีเดียวนะครับลดความทนทานเนี่ย 90% กันเลย ยิงในระยะ 600 เมตรครับผม ตอนนี้เป็น Mark 2 เลเวล 12 เนี่ย damage อยู่ที่ 3,952 บอกได้เลยว่าดีมากๆนะสำหรับปืนชนิดนี้ฮะ เป็นปืนสนิมใหม่ล่าสุดเลยนะ ขนาดหนัก ตอนนี้ผมติดให้กับเจ้าคูรี่ และวันนี้เราจะแจกกันกติกาขึ้นตามนี้เลยครับผม ขั้นแรกเลยก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะ กด Subscribe นะครับผมเพื่อติดตามกิจกรรมและคลิปวิดีโอดีๆ จากช่องของผมนะครับ และตามด้วยแฮชแท็กครับผม RUNGCH ครับ ย้ำอีกทีนะแฮชแท็กครับ RUNGCH ครับ แล้วก็จะได้นะครับ เข้าร่วมกิจกรรม Giveaway แบบง่ายๆเลยอ้ออย่าลืมครับ พอลงแฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นก็พิมพ์ ID มาด้วยนะ ID ของเพื่อนๆครับ แพลตฟอร์มของเพื่อนๆด้วย แล้วก็นะครับ ก็จะได้ไปลุ้นกันในกิจกรรม เดี๋ยวกติกาผมจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับ ซ้ายมือเหมือนเดิมนะ และแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า คูลี่ที่ติดเจ้า Subduer ปืนใหม่ของเราที่ผมแจกนั้นนะครับ จะเล่นได้ดีขนาดไหน สนุกเพียงใดไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะ อย่าลืมนะครับผมกติกาจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือครับนะก็มีพิมพ์แฮชแท็กครับ RUNGCH นะครับ ตามด้วย ID ของเพื่อนๆแล้วก็แพลตฟอร์มของเพื่อนๆนะครับ เท่านี้ก็มีสิทธิ์มีโอกาสลุ้นนะครับ เจ้า Subduer ไปครอบครองกันแล้วนะ ของฟรีค่อนข้างดีนะครับ ทุกคนบอกได้เลยว่าดีมากๆด้วยนะครับไปลุยกันเลยฮะ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะโชว์ผลงานได้ดีขนาดไหน ยิงครับผมโอ้โหบุกมาแบบนี้ครับ วางป้อมเลย ขั้นต้นนี่ต้องวางป้อมไว้ก่อนเลยฮะ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งแบบง่ายๆ สบายๆครับ เจ้าคูรีนี่ก็บอกได้เลยว่ามีความทนทานนะครับ เพิ่มเลือดในจังหวะที่จะตายก็ไม่ตายนะ ก็จะทำให้เจ้าคูรีนั้นมีโอกาสนะครับ ใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่เลย และปืนตัวนี้ครับ Subduer ยิงคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงฮะนะครับเขาเรียกว่าบันทอนนะครับ HP ของคู่ต่อสู้เนี่ยได้อย่างดีเลย นี่ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็โดนยานแม่ไปครับ แต่เราก็ไม่ได้สะเทือนนะ เลือดก็ยังอยู่เยอะพอประมาณครับ นี่วางป้อมไว้ก่อนครับ พอวางป้อมเสร็จแล้วก็เปิดโล่เลยครับผมทำให้ป้อมของเรานั้นยิงทะลุโล่นะครับ ของเจ้างูได้แบบนี้เลย สวยๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเริ่มเกมมาใหม่ๆนี่ก็ยืนยิงสบายๆฮะใครอยากบุกไปก่อนเลยครับผมวางป้อมดักไว้ครับผมและที่สำคัญป้อมของเรานั้นเรียบร้อยครับจัดไปอีกหนึ่ง ป้อมของเรานั้นทำให้คู่ต่อสู้นั้นโดนล็อกขาด้วยนะไม่ใช่ว่าจะโดน damage อย่างเดียวครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าหุ่นคูริแล้วก็ปืน Subduer เป็นอะไรที่คู่กันจริงๆครับ วางป้อมครับ ยิงครับปึ๊บเอ้าไม่ได้โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้เป็นไปได้ยังไงฮะ ปกติจังหวะนี้ผมต้องได้สิครับผมทำไมไม่ได้ล่ะงานนี้แม่ นะครับ จัดไปจัดไป ปึ๊บยิงครับ ยิงสบายๆครับเก็บ damage เก็บ stack นะครับเพื่อนๆสังเกตดูด้านซ้ายมือได้มาอีกตัวแล้วครับผม triple kill ด้านซ้ายมือนั้น stack ของเราเต็มๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความเร็วลด เจาะเกราะอะไรต่ออะไรคือมาครบเลยตอนนี้ครับผมแต้มป้องกันนะ นี่ครับแถมมี damage มีความเร็วครับผมโอ้โห เฮ้ยตอนนี้โดนยิงครับผมเฮ้ยโดนยิงเลือดลด แต่ก็ได้ assist ไปครับนะ ป้อมของเรานั้นสามารถที่จะฆ่าหุ่นได้เลยนะ ความแรงของมันนั้นเอาเรื่องเหมือนกันครับถึงจะใช้ได้ในระยะเวลาสั้นๆก็เถอะ ครับวางป้อมฮะนี่ฮะ เนี่ยดูดิโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับโดนเข้าไปปื๊ดเดียวนี่แบบ เจ็บปวดรวดร้าวครับตกลงปืนมันดีหรือหุ่นมันดีกันแน่ครับคลิปนี้ ยังงงอยู่เลยครับผม ว่าปืนมันดีหรือหุ่นมันดีกันแน่ครับไปบุกไปเลยครับผมตอนนี้เริ่มมั่นใจครับแต่ไอ้เลือดเหลือน้อยแล้วทุกคน เราเริ่มมั่นใจในตัวหุ่นแล้วนะว่าเก็บ stack ได้เพียงพอฮะมีความแข็งแกร่งนะครับผมเฮ้ย อย่างนี้มันต้องบุกครับผมเพื่อความสะใจของวัยรุ่นต้องมายึดจุดสัญญาณวางป้อมกันเลยครับผมนี่เพื่อนๆดูตัวนี้ครับป้อมเรายิงนะครับป้อมเรายิงต่อเนื่องตัวนี้ครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับได้มา1 kill โดยที่เราไม่ต้องไปยิงเองเลยนะให้ป้อมยิงครับนะเดี๋ยวเราไปวางป้อมแล้วยิงงูตัวนี้ครับนี่นี่นี่ บินอยู่บนหัวเราแบบนี้ครับ ฟืบ แล้วก็เปิดโล่ฮะ ให้ปืนนั้นทำการยิงครับผม เฮ้อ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 แบบนี้แล้วก็หวานเจี๊ยบสิครับผมเฝ้าจุดสบายๆแล้วก็ที่เราก็จะจ้องยึดจุดสัญญาณตรงนี้ด้วยนะ มาสิครับผมอ้าวเจอใครเนี่ยลาวาน่าครับเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าคูรีนะครับที่เลือดเหลือครึ่งเดียว บวกกับเจ้าลาวาน่า ยิงไปครับผม ปึ๊บยังไง ลาวาน่าครับผมเฮ้ยเลือดเราจะแตกครับผมได้ยานแม่ครับ ชึบวางป้อมฮะ แบบนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอวางป้อมเนี่ยเลือดเราจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ใช้เวลานี้ครับผมกดยานแม่ครับผมได้โล่มาช่วยอีกแล้วครับ จะตายไม่ตายแหละครับเหลือเลือดอยู่หน่อยเดียวครับแต่ยังแข็งอยู่ได้ครับเจ้าวันลาวาน่าตัวนี้คงงงเอ๊ะมันยังไงกันแน่ครับ เอ๊ะมันยังไงกันแน่มันทำไมไม่ตายสักทีฮะและแน่นอนครับเดี๋ยวดูฮะ ช็อตสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันบวกได้อย่างดีเลยนะ ปึ๊บ ลาวาน่าบอกเอ๊ะไม่ตายสักทีครับผมเลือดเด้งขึ้นมาอีกแล้วฮะ แล้วยิงครับ ปึ๊บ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 เรียบร้อยฮะ double kill ลาวาน่าเรียบร้อยไปเลยครับอ้าวแล้วนี่ไททัน ไททันแล้วยังไงฮะนะครับเราไม่สนนะไททันครับจังหวะนี้ทำผลงานได้อย่างดีแล้วฮะถึงจะตายก็ไม่เป็นไรนะใช้ป้อมปืนยิงครับ ไททันไม่กล้ามาครับผมล็อกขาไว้อีกครับผมเอ้า หันมาทางซ้ายเจอไททันอีกหนึ่งตัวครับเป็นเจ้ามูโรเมสโอ้โหปืนสายฟ้าด้วยนะ จะรอดไม่รอดงานนี้ครับต้องลุ้นครับวางป้อม นะครับนี่ฮะ ไททันก็ไททันนะครับผม ยิงครับยิงไปก่อนนะ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นท่าไม่ดีเราจะเปิดโล่ทุกคน แต่จังหวะนี้ยังได้อยู่ฮะ เรายังซุ่มวางป้อมครับโอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนะครับ ปึ๊บ ไม่ตายครับได้ assist อีกหนึ่งทีครับผม มีหุ่นเข้ามาแทรกนะครับผมแต่ก็โดนยิงไปก่อนและไททันตรงนี้ครับ วางป้อมฮะ ดีไม่เอาหุ่นหลบครับผม มูโรเมสถึงกับต้องหลบเลยนะครับดีไม่ดีนี่เสร็จเรานะครับผมโดนเรายิงตายนะครับถ้ายืนอยู่เฉยๆแบบนั้น นะครับ เพราะเราไม่ธรรมดาครับวางป้อมอีกแล้วครับผม แล้วทำไมบอกว่าใช้คนขับแล้วป้อมจะเหลือ6วินาทีทำไมมันยัง8วินาทีอยู่อะ ไม่แก้บั๊กตรงนี้สักทีนะครับคนขับบอกว่ารถนะครับ เฮ้ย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 เยอะโอ้ยเราไม่ได้คิวเสียดายครับ เนี่ย8 7เนี่ยปกติคนขับลดลงไป 25% นะครับ1ใน4นะครับ1ใน4ก็คือ2วินะ มันน่าจะได้ครับแล้วดูดิฮะ เราก็ไม่ตายนะทุกคน ไปต่อฮะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยทำให้ฉันตายทีโอ้โหว่าไปนั่นเลยนะไอ้ผมก็เวอร์เกินนะทุกคนก็อย่าห้าวมากนะ ยิงไปเรื่อยครับเพิ่มยานแม่อีกแล้ว โอ้โห ว่ามันไม่ตายนี่ครับผมเฮ้ย อ้าวตอนนี้ไททันเพื่อนเรามาช่วยครับแล้วดูยิงครับนี่ฮะได้ไหม ได้ไหมได้ kill ไหม เรียบร้อย assist ครับนึกว่าจะได้ kill อ้าวมาอีกแล้วครับผมแองเกิล นะครับแองเกิลแบบขอหน่อยเถอะไอตัวนี้มันไม่ตายสักที ขอบวกกับมันสักนิดนึงจัดให้ฮะไปกันเลยครับผม วางป้อมครับเดี๋ยวดูซิว่าแองเกิลกับเรานั้นจะเป็นยังไงครับ เฮ้ยแองเกิลแอบไปยึดจุดสัญญาณครับผม เฮ้ยแองเกิลตัวนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราอ้อมนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราอ้อมนิดนึงฮะ เจ้าแองเกิลไม่ธรรมดาครับยึดจุดสัญญาณเสร็จด้วยครับนี่ฮะเรา step เดิมครับวางป้อมแล้วก็หลบ นะครับวางป้อมหลบวางป้อมยิงวางป้อมหลบอ้าวหายไปแล้วเดินหนีไปแล้วอยู่ข้างบนครับผมนึกว่าจะหนีไปไหนเรียบร้อยครับผม kill ไปครับ โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครหยุดเราอยู่แล้วนะครับไม่มีใครหยุดเราอยู่แล้วนะครับผมเจ้าลิงมาฮะลิงมาแล้วยังไงฮะ วางป้อมไปครับ step เดิม เลือดเด้งขึ้นมาครับผม นะครับแล้วเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับเอ้าเกมจบซะก่อนทุกคน บอกได้เลยว่ามันมากๆนะใช้ดีจริงๆฮะทั้งปืนทั้งหุ่นเลยนะครับครั้งที่แล้วแจกหุ่นไปแล้วครั้งนี้แจกปืนอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆครับนะครับไม่มีกติกาอะไรที่ซับซ้อนนะครับแค่ ลงความคิดเห็นตามช่องคอมเมนต์ที่ผมบอกไปข้างต้นก็จะมีสิทธิ์ลุ้นแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ ลาไปก่อนแล้วครับผม